สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาแปรสภาพให้แตกต่างไปจากเดิม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม เป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิต และช่วยจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ยังช่วยให้เกิดการหมุนเวียนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเป็นการผลักดันให้เกษตรกรได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ช่วยเพิ่มรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นได้อีกทางหนึ่ง ทุกคนทราบไหมครับว่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรคืออะไร วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร คือ ส่วนที่เหลือจากการแปรรูปวัสดุทางการเกษตรสำหรับกระบวนการเพาะปลูกข้าว จะมีวัสดุเหลือใช้จากหลายขั้นตอน โดยขั้นตอนการสีข้าว มีวัสดุเหลือใช้เช่น แกลบ รำข้าว อีกทั้งขั้นตอนการเกี่ยวข้าว มีวัสดุเหลือใช้เช่น ฟางข้าว และตอซังข้าว รวมถึงเราสามารถเปลี่ยนวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกด้วย เรามาพูดถึงไอเดียของผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มกันเถอะครับ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแกลบ เช่น ถ่านอัดแห้งจากแกลบ และกระถางจากแกลบ สอง ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากรำข้าว เช่น น้ำมันรำข้าว และเครื่องสำอางจากน้ำมันรำข้าว สาม ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากฟางข้าว เช่น กระดาษจากฟางข้าว หลอดจากฟางข้าว บรรจุภัณฑ์จากฟางข้าว และหุ่นฟางข้าว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาและสาระดีๆจากกลุ่มพัฒนาการแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์กองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวกรมการข้าวและสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ